ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยชมทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโตเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาแปลงร่างเป็นนะครับผม <laughs> โอเคผมน่าจะเห็นปกคลิปแล้วนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาแกล้งเพื่อนกับแกล้งน้องนะครับวันนี้พี่จะมาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะครับผมนะก็นะครับพี่ก็จะเป็นเอเลี่ยนทุกคนดูดิมันโคตรน่ากลัวด้วยเห็นไหมถ้าสมมุติแบบว่าแบบสมมติลอยมาจากบนฟ้าโคตรน่ากลัวทุกคนแบบสมมติแบบยืนบนต้นไม้อะไรเงี้ยโอ้น่ากลัวมากนะทุกคนนะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แกล้งหรือช่วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์นะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้พี่แกล้งเป็นตัวอะไรนะคือพี่ก็แกล้งไม่ถูกเหมือนกันบางทีแบบน้องๆขอมาเยอะมากนะทุกคนนะก็นะครับน้องๆขอมาเยอะมากนะทุกคนนะก็นะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเซเบอร์ซีเฮ้ยอย่าตีดิมันเป็นอะไรโลกตีเนี่ยมันเป็นอะไรมืออยู่ไม่นิ่งหรืออะไรเป็นเคียวตะกงตะเกงตะกงตะปังตะเปง
เปิดคลิปมาก็ตีกันแล้ว
ไม่เงียบเงียบกิ๊บไม่มีใครคุยด้วยเหมือนมาคนเดียวอ่ะครับผมทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเซเบอร์45นะครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับแล้วก็จะมาเอาชีวิตรอดในโลกอันกว้างใหญ่เหมือนเดิมนะครับทุกคน
นี่คือใครวะ
เฮ้ยทุกคนผมเจอผีเห็นไหมหัวแดงๆอ่ะ
ผี เจอผีครับเจอผีมีการเจอผีกันเกิดขึ้นนะครับตอน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูกันขับตั้งนาน
นี้
ไปทุกคนตัดไม้ดีกว่า
ตัดไม้ว่ะ
ไปตัดไม้
เฮ้ยเราเจอหมู่บ้านเราเดินผ่านไอ้หมู่บ้าน NPC มาเนี่ยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแซมหลังเฮ้ยช้างทมิฬและเราเมื่อกี้ช้างทมิฬและเรา
เราทำกระดักในหมู่บ้านดีไหมทุกคนทำกระดักในหมู่บ้าน
ตัดไม้จากตรงนี้
ลาลาลา
บ้านไหนทำกระดักได้บ้างนะบ้านหลังนี้สามารถทำกับดักได้นะทุก
เลี้ยวแล
แซมบ่นอะไรเหรอเพื่อน
คนนะ เดี๋ยวลองหาทางเข้าสิ
ร้องเพลงพี่ตูนอยู่ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแบบร้องเพราะเกิน
เพลงอะไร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 
ชีวิตมันต้องเดิน
ชีวิตคือ
นี่ครับเราจะ
แต่ที่สุดก็
ทำกับดักนะจ๊ะ
ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
เราจะทำอย่างนี้
อย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบชีวิตเธอโดนทำร้
นี่
เอ้าทำไมจะ
าย ในที่สุด
ทุกคนจะเอาเพชรมาล่อนะครับแบบ
เจ็บ
เอ้ยมันเป็นโวยดีดบอกกี่รอบแล้ว
ว่า ทำเพชรแบบว่าแบบเหมือนโรยลงมา
ถ้ามึงใช้ทำไม
ใช่อะไร
ถ้ามึงใช้ทำไมเวดิต
อะไรก็ pickaxe มึงอะมาเป็นโวยดีด
เดินตามเพชรมาดี
ตัดออกด้วยไอแซมพูดคำหยาบเฮ้ยเป็นเพชร
เดิ นตามเพชรมาดีทุกคนโดนแน่โดนแน่
เฮ้ย อยู่ดีก็ได้เพชรน้อง
อ๋อลืม
อยู่ดีก็ได้เพชร
พิงเวดิตตัวขวาน
เสียงอะไรวะ
อ๋อโอเค
โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา
เอาไม่ตายอ่ะโอ้รอดได้
เป็นลุมเลย เฮ้ยโอ้ย
What the fuck
ชาวบ้านตี
ใช่เหรอชาวบ้านมันตีไม่ได้มันตีไม่ได้
ชาวบ้านตีเรา มันมองหน้าแล้วมันก็ตี
ทุกคน เดี๋ยวจะทำให้มันแบบว่าวิงเวียนศีรษะนะครับแล้วเราก็จะแบบว่าแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะทุกคนนะ
คนมัน เดี๋ยว NPC มันมีแบบเหยียบแล้วก็ตูมด้วยเหรอไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยวขอ ใช้แบบ
บ้านนี้เป็นแถบเปล่าเนี่ย
ตั้งแต่เล่
ทำเสียงคำรามก่อนทุก
นมายคราฟมา
อยู่ใน
คนเดี๋ยวเรา
ประมาณ
บ้านเนี่ย
จะทำเสียงคำรามนะครับ
20 ล้านปีที่แล้ว
อันนี้น่าเป็นแบบตัวอะไรวะ
โอ
อ๋อ้
เสียงนี้อีกแล้ว เสียงนี้อีกแล้ว
สิ่งที่คุ้นเคย
น่ากลัว
นี่ชาวบ้าน
กิฟต์นะครับแล้วก็
มันเอาแครอทไปเผาได้ปะ
นี่ชาวบ้าน
เซเบอร์
เผาได้เผาไม่ได้
ทำไมแหลกอย่างนี้ล่ะเนี่ยสงสัยต้องใช้แอป iClean แล้วแหละ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ในหน้าของแอป iClean แล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวฟังก์ชันแรกเลยนะครับก็คือฟังก์ชันล้างขยะนะครับผมฟังก์ชันนี้จะช่วยแก้ปัญหาหน่วยความจำไม่พอนะครับช่วยให้เครื่องของคุณมีความจำหรือพื้นที่ใช้งานมากขึ้นนะครับนี่ ฟังก์ชันที่2ก็คือฟังก์ชันสแกนไวรัสนะครับผมฟังก์ชันที่จะช่วยสแกนไวรัสในโทรศัพท์นะครับรักษาความปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลนะครับนี่ครับ ฟังก์ชันที่3ก็คือการเร่งความเร็วหน่วยความจำนะครับฟังก์ชันนี้จะช่วยปิดแอปต่างๆที่ทำงานเบื้องหลังนะครับเพื่อเพิ่มแรมให้เยอะขึ้นช่วยให้เล่นเกมลื่นไม่ค้างไม่กระตุกนะครับ หลังจากใช้แอป iClean ก็ลื่นขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดแอป iClean นะครับให้ทุกคนเข้า Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า iClean นะครับ นี่ครับผมรูปแอปก็จะเป็นรูปเหมือนไม้กวาดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่าไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับผม อย่าลืมมาโหลดกันเยอะๆนะครับ
โอ้ย
ทับเอฟเฟกต์ดีครับต้องทับเอฟเฟกต์นะครับ
นี่เก็บอาหาร
เป็นเก็บเราแทน
คือไม่มันเท่าไหร่
<chuckles> มันทำเสียงดิโอ้ยมึนเอาอยู่ดีก็มึน
อะไรเมายาปะเนี่ย
ทุกคนผมนอนน้อยเหรอโอ้ยมึนมึนมึน
เมายาปะเนี่ย
โอ้ยมึนมึน
เอาเมายาแล้วพี่แซมผมเอาผมเมายาทุกคนเอาผมอยู่เอฟเฟกต์เมายา
เฮ้ยทุกคน มันจะเห็นแล้วไหมทุกคนทุกคนว่ามันจะเห็นปะ
เอานี่อะไรอันนี้อะไรรูทบีดเหรอ
โคตรมึนเลยทุกคน
ผมได้บีดรูทอะคืออะไรกินได้ปะ
ทุกคนว่ามันจะเห็นแล้วไหมทุกคนผมว่าเขาน่าจะเห็นเรานะ
ตบ
ดูครับเราจะมาดูปฏิกิริยาของพวกนั้นกันนะครับ
ตบ อุ้ยตีทำไม
นู่น
อะไรเพื่อน ตาฝาดบ้าบอเราตาฝาดทั้งสองคนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกนับวันคือแบบเดี๋ยวนี้แบบนอนน้อยทุกคนน่าแบบมึนๆแล้ว
โอเค
ทำไมเดี๋ยวนะทำไมมันจ้องวะผมว่าเล่นไปเหอะตาฝาด <chuckles> อย่าไปจ้องตาตาฝาดสนใจเหอะ
มันโดดได้ด้วยเฮ้ย
ไม่ตาฝาดมันหายไปแล้วเห็นปะมันหายไปแล้ว
อยู่นานไม่ดีอยู่นานไม่ดี หรอหายไปแล้วเหรอ
เนี่ยเอาขนมปังวะอ่ะ
กลัวทุกคนมันกลัวแน่นอนทุกคนเรามีปืนเอเลี่ยนนะครับมอดนี้มีปืนเอเลี่ยนด้วยนะไหนวะทุกคน
ไป
เราหาปืนเอเลี่ยนก่อนนะ
เห็นปะไม่มีละบอกแล้วตาฝาดเราสองคนก็แบบเดินทางแล้วนอนน้อยอยู่
นี่ปืนเอเลี่ยน
อยู่แม่งว้าร์ปข้างหลังเนี่ยผมตกใจนะ
นี่ครับปืนเอเลี่ยนนะทุกคน
เราไปฝั่งนู้นกันไป แถวนี้เป็นทะเลทรายคือแบบโคตรชื้นเฮ้ยคืออะไรอ่ะอุ้ยลีด
ขอทุบ โอเค อะไรเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
เหมือนอะไรจี้จุดอะไรอะอะไรอะ
ไหน
What the
ปืนให้มันห้ามให้มันเจ็บ
เฮ้ย
อะไร
เอ้าเมื่อกี้อะไรตกที่พื้นหายไปเลย
ห้ามให้มันเจ็บห้ามให้มันเจ็บห้ามให้มันเจ็บนะ
เอ้ยอะไรอะนู่นนู่นนู่นเอ้าทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้
อะไรอะเฮ้ย
โอ้ยอะไร
ไม่เมื่อกี้อยู่มันมีเหมือนมีแบบ laser beam กัน
โอ้ย ตาฝาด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 
ไม่ใช่ละ
ตาบาด
เอ้า
เลยจะไปจ้องนานเอามึนอีกแล้ว
เกิดจะอยู่ติดเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าอะไรเมายากันยุง
โอ้ยทุกคนปวดหัว ทุกคนตัวอะไรอ่ะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนมาแล้วเอ
ผมเจอตัว
แซมมา
เลี่ยน
อะไรอีกแล้วก็ไม่รู้
ตามแซมมาตาม
เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้ว
เขาตามผมมาทุกคนเขาตามนี้ <chuckles>
แซมอย่าตีกูแซมอย่าตีกู
โอ้ยโดนตีทุกคน
แซมอย่าตี
ตัวอะไรอะเอเลี่ยนเอ้ยเดินคู่เอ้าทุกคนเขาตามผมเขาตามผม
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
แซมเขาเป็นจิงโจ้แซมจิงโจ้
อย่ายิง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 
คุณดูผมเจอจิงโจ้
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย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 เดี๋ยว เอ้า
ของตกวะ
อุ้ยเดี๋ยวอะไร
ของตกไหมเลสเลสของตกไหมโอ้จริงเหรอ
ตกดิ ตกเฮ้ยช้างควีนช้างควีนเอ้า
คน
มาดิช้างอุ้ย
ตัวอะไรไม่รู้ตามเรา
อุ้ยคนดู ดูผมโดนช้างควีนคนดู
โด
โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ตาม
นไล่ยิงโดน
แซม
ล่าผม
ไล่ยิงโดนไล่ยิงโดนไล่ยิงโดนไล่ยิง
เพื่อนเรามาช่วยเร็ว แซม
ตกของตกของตกหนีหนีหนีตัวอะไรอะตัวอะไรมา
แซม แซม แซมมันมีเพชรด้วย แซมมันมีเพชรด้วยแซมโอ้โหโอ้โอ้ my โอ้ my god โอ้ my goodness
อย่าตามมาอย่าตามมา
โอ้โอ้ my
แยกกัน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 
เนี่ย
เอาไม่เห็น
ไอ้เขียวไอ้ไม่ฉลาดบัฟฟาโล
โอ้โห โอ้โหถ้านายได้ยินอยากให้รู้ว่าเราไม่ได้ด่านายเลยสักนิด
ไอ้แซมด่าคนเดียวเลย
ไม่ใช่อ่ะอุ้ยนายอย่าฆ่าเราสิ
โอ้ย
ด่าอะไรด่าอะไรด่าอะไร
ไป มาดิมาดิ มาดิ เอ้า
ผมแอบ
ผมตายคนดู
เราต้องหนอีกรอบทุกคนต้องหนอีกรอบนะ
ผมแอบก่อนทุกคนผมเนียน
นี่ทำแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน
เอาแซมทำอะไรหลังบ้านอ่ะ
หลังบ้านไหนวะ
แล้วก็พาไปใต้ดิน
ถ้าเป็นบ้านในบ้านอ่ะหน้าบ้านก็มีอ่ะ
พาไปใต้ดินดีกว่าทุกคน
หน้าบ้านไหนอีกอะ
เอาแซม
นี่เราจะพามาใต้ดิน
ยืนอะไรตรงนั้นเนี่ยเพื่อน
TPSA ฟิโต
เอ้า
เขาอยู่ไหน
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  แซมเดี๋ยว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 แค่เลย
หลบหลบหลบ
ปิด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 
ไป ปิดไหนไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
ปิดตรงนี้ปิด เอ้า
ไปแล้วทางนั้นก็ไปแล้วเจอกันเลส
แล้วเมื่อกี้ มันมืดเกินคนดูมองไม่เห็น
น่ากลัวว่ะ
มืดเกินเอาไอเอาเอาเอาไม่เอากูกลัวเอา
นี่คืออะไรอ่ะ Plasma Generation
แต่กูกลัว
เฮ้ยเขาขุดรอทุกคน เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย
เอาเอา
มันนี้เราไปก่อนแล้วแอบก่อน
เราก็ทำไม เราไม่ไหว
โอ้ไม่ได้ มุดไปก่อน มุดได้ไหมเนี่ยมุดไม่ได้อีก
แซมเราแซม
อุ้ยนี่
โอ้ยกระพริบได้มันกระพริบมันกระพริบมันกระพริบ
สวัสดีเพื่อนเอเลี่ยน นายตัวสูงกว่าเราประมาณกี่เซนเนี่ยลองเทียบดิ เอ๊ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ดูดิ
เขาเรา183
เท่าไหร่เท่าไหร่เขาปะประมาณหรือเท่าตา
เลยถ้าตา183เขาได้190
เราห่างกัน
เดี๋ยว
0.5 เซน
ใช่เหรอ
ใช่นี่เท่ากันเห็นไหม
นี่ไปเอาไว้มองเห็นตอนกลางคืน
นี่คืออะไรวะ night vision แต่มันใส่ยังไง
เฮ้ยถามชื่อดิโอ้โหเสียง อะไรอะทุกคนคืออะไร
อ๋อคลิกขวาคลิกขวาใส่
คืออะไรอะ
ไม่มันไม่เห็นน่ะมันใส่ยังไงวะ
ไอเนี่ยคืออะไรอะ
มันใช้ยังไงอ่ะ
เพื่อนอันนี้คืออะไรอะอะไรอะพาส
ไว้ night vision อ่ะ เอาคนดูผมตายเอามืดแล้วแซมจังหวะนี้แหละแซม
หนีดิหนีหนีหนีตามมาตามมาตามมา
เอ้ยเข้าในบ้านนี้ในบ้านนี้ในบ้านในบ้าน
บ้าเหรอนั่นน่ะ
บ้านไหน
นี่บ้านขาวๆเข้าไปเผื่อไม่เจอ
นี่ไม่ใช่บ้านนี่มัน SCP เอ้ยตายตายตายหลบข้างใต้หลบข้างใต้
ผมไม่เจอ SCP เฮ้ยมันคือมันไม่มี SCP ใช่ป่ะ
ไม่มีเอ้ยมีข้างในบ้านนะ
ไม่มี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 คือเราอยู่ไม่เราอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกไม่มี
เราจะไปเซอร์ไพรส์มันนะทุกคน
คือเราปลอดภัยถ้าอยู่ข้างนอกอะไม่มี
เฮ้ย
SCP
เราจะไปเซอร์ไพรส์มันนะ
ตรงนี้เขาได้ตรงนี้เขาได้ <tsk>
เดี๋ยว อืม กูว่ามี
โอ้โหทุกคนเขียวเตอะเลยเขียวเตอะเลยเมื่อกี้เขียวเตอะเลยอะ
โอ้โหเป็นตัวเลย คิดว่า SCP อะไรวะตัวแดงๆอ่ะ
โอ้โห โอ้เลดโชคดีเพื่อน
เอามาวะเพื่อน
ข้างหลัง
โอ้โหโอ้โหตัวบ้านะเอาทุกคนใครรู้ว่า SCP ลูกตาตัวอะไรบอกผมได้นะ
ไม่ทุกคนใครรู้ว่าไอตัวเขียวๆอะคืออะไรทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้
แล้ว SCP แดงๆที่เป็นตัวคล้ายๆเสือเมื่อกี้คืออะไรก็บอกผมได้นะคือแบบรู้ว่าตัวอะไรที่เห็นในจอก็บอกผมได้เดี๋ยวตัวเขียวตามตูดกูเฉยเอ้า
SCP เพื่อน love <laughs> ผมหนีก่อนผมหนีเลสก่อนทุกคน
เราจะเสกสมุนเราออกมานะครับเอเลี่ยนมันมีบอกว่าทุกคน
เฮ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
น่าจะมีสมุนเอเลี่ยนอยู่นะ
ไม่รอไม่รอไม่รอ
เอเลี่ยน
มันตามตูดกูติดเลยเอ้า
นี่เอเลี่ยนบัค
เอา
นี่มันมีเอเลี่ยนที่เป็นแมลงอ่ะ
ไม่รอทุกคนไม่รอไม่รอไม่รอ
เอามันที่
โอ้โห
ทางแล้ว
มันเสกไอตัวนี้มามันเสกตัวนี้มา
อะไรตัวอะไรไม่น่ากลัวใช่ไหม
โอ้ยทุกคนมันวิ่งอย่างเร็วเลย
โอ้ยคนวิ่งโคตรเร็วเลย วิ่งโคตรเร็วเลยทุกคน
โอ้ยตัวบ้าแล้ว ปรสิตไอ้เหี้ยนี่กูจำได้เขาเรียกมันกัดตูดกู
เออใช่
<laughs>
โอ้ว่ายน้ำอย่างเร็ว
กู
เอ้ยผมตาย
ไป
เอเลี่ยน
อ่ะ
ตูด
อยู่ไหนวะเอเลี่ยนอยู่ไหนวะทุกคน
คนดู เต็มเลยก็จ่อ
เอเลี่ยนอยู่ไหนวะทุกคน
คนดูเต็ม
หายเลยดิ
หนีไม่พ้นหรอก
โอ้ยหลบหลบหลบ
หนีไม่พ้นหรอก
หลบหลังช้างหลบหลังช้างหลบหลังช้าง
ทุกคนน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 ไปแล้วไปแล้ว
กูตาย คนดูผมเจอตัวอะไรไม่รู้คนดูเนี่ย ผมโดน spawn kill
ผมแอบก่อนทุกคนเขาวิ่งมาหาผม
ผมแอบตรงนี้ผมต้องไปแอบตรงที่เขาที่สัตว์อยู่เยอะ ตรงไหนดี
เขาอยู่ไหนแล้ว
อันนี้มันตายหรือว่ามันนอนวะ
ผมหาเขาไม่เจอทุกคน
เฮ้ยผมเจอบ้านเจอบ้าน
หาเขาไม่เจอ
ผมเจอบ้านคนดูผมแอบแล้ว
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอะทุกคน
แอบทำไมจ๊ะ
ไอแซม
เพื่อน
เราเจอโอ้ย
โอ้ยอะไร
<laughs>
เอากูเห็นอะไรเมื่อกี้
โอ้โหโอ้โห
แซมใน
แสงโซเล่เลยบอกไม่ถูก
อะไรครับหัวเมื่อกี้
ตาย จะฆ่าทุกคนให้หมด
อะไรครับ เมื่อกี้อะไรครับหัววะ
เออเรามันนอนไหมไปนอนชิว
ไปนอนกับช้างไหมช้างนอนตรงพื้นนั่นเลยนอนมั้งนอนไหม
ๆไปนอนบนพุง
นุ่มนิ่ม โอ้
โคตรนุ่มนิ่ม
ตายทั้งคนทั้งช้างเลย
เราช้างเป็นบังเกอร์เราช้างเป็นบังเกอร์
เออ
เขา
โอเคครับทุก
ไม่ตายอยู่
อยู่ไหนวะ
คนสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบนะครับ
ช้างบังเกอร์ไม่ตายแหละตูนเป็นเมนในช้างน่ะ แอบไปช้าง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 ไว้
อย่าลืมกดไลค์ subscribe กับพี่ทุกคนนะก็
แอบไว้แอบไว้แอบไว้ เนี่ยจะไม่ตายอยู่เนี่ยเราจะไม่ตายดูนะเชื่อกู
เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกัน see you again บ๊ายบาย
คนดูเยอะผมปะผมให้พนัน